เด็กๆตื่นเต้นมาก เด็กๆก็คือตื่นเต้นมาก
สูงมากนะครับ สวัสดีครับผมวรวิชในวันนี้นะครับ พวกผมก็ยกแก๊งมา เล่นน้ำตกนะครับก็คือน้ำตกลานสางนี่เองนะครับที่จังหวัดตากนะครับ ก็ มากันเยอะเลยทีเดียว สิบเอ็ดคนนะครับผู้ใหญ่ห้าเด็กหกนะครับ แล้วก็เด็กตัวน้อยๆไม่เกินสามปีอีกสามคน ก็นี่เลยเขาเล่นอยู่ข้างล่างตอนนี้ผมเดินมาเที่ยวข้างบนนะครับ โดยเซ้งและจงเนี่ยก็กระโดดตุ้มตามตุ้มตามข้างล่างเลย นู่น สูงมากนะครับ แล้วก็ชั้นบนนี้ก็สวยงามมาก แล้วก็ข้างบนนู่นอีกนะครับสวยมากเลย โอเคเดี๋ยวผมก็จะลงไปเล่นน้ำตกแล้วก็จะไป ดำดูปลานะครับว่าจะเจอปลาหรือเปล่า นี่ก็เป็นชั้นล่างนะครับที่พวกผม แคมป์อยู่ตรงนี้ เจอปลาบ้างไหมเซ้ง
เจอ
เจอเหรอ
ตัวโคตรใหญ่อะ
โอ้ตัวโคตรใหญ่
เรามาดูฝั่งของเด็กๆบ้าง ดูไอ้ลูกลิงนี่ซนจริงๆเลยอือหือ สุดยอดมาก อันนี้ก็จะเป็น ครูนิดกับเด็กๆนะคะ พี่จ๋า พี่จ๋ากับน้องกะ น้องเวกัสเราดูลูกลิง <laughs> จะกระโดดอย่างเดียวเลย <laughs> กระโดดอย่างเดียวเลย Worawich ก็กำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ส่วน ยาย่าพี่ยาย่ากับน้องลูกหมี เล่นน้ำอยู่ตั้งแต่ลูกหมีจะมาให้เล่นนานนะคะก็จะเล่นแค่แป๊บเดียว <laughs> ขี้มูกโป่งเลย <laughs> อ่า น้ำไม่ลึกนะคะทุกคนน้ำไม่ได้ลึกเท่าไหร่ <laughs> ดูหน้าเหมือนจะชอบใจ
กินกินน้ำไปหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้กินไม่ได้กิน เจ๊ น้ำก็ถึงแค่ขาอ่อนข้อเขานะคะทุกคน อ๋อพี่ยาย่าให้ไหว้พี่ยาย่าก็เลยให้พี่ยาย่านั่งนะคะนี่นั่งยองๆ ดูไอ้ลูกลิง เดี๋ยวลิงก็ยังกระโดดไม่พักเลย โอ้โห ตอนนี้นะคะพี่ Worawich ก็ กำลังจะไปชมวิวข้างบนแล้วอุ้ย อะไรกัดกัดเท้าปลาปลาเยอะมากนะคะทุกคนใต้ใต้น้ำของเราเนี่ย หาวแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวสองคนนี้
เล่นน้ำอยู่ก็หาวได้
พี่ Worawich ก็จะขึ้นไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ว้าวปลาเยอะมาก
ปลาเยอะมาก
นี่เราส่องใต้น้ำสิ แบบส่องใต้น้ำว่าปลา
จะเดินบอกแล้วพ่อจะกระโดดจับปลาอยู่ ขอหนึ่งตัว
ว้าว
โอ้ ปลาเยอะมากค่ะทุกคน เด็กๆก็คือตื่นเต้นมาก อันนี้ลองจับเล่นๆดูสิ
กระโดดโคตรเก่งอ่ะ
โอ้ ปลาดุ เด็กๆตื่นเต้นมาก
ในตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาสูงมากเลยโอ้โห มีแมลงวันมาเกาะเลนซะแล้ว โดยผมก็มาถึงที่ชั้นบนสุดนะครับ ซึ่งมันสวยงามมากเป็นพวกหินผาอะไรอย่างนี้เลย หลังจากนี้ผมก็จะใช้ถ่ายในมุมมองโดรนนะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้โดรนใช้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับ เพื่อที่จะได้มุมที่สวยงามนะครับ ดูว่าจะออกมาเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมก็อยู่ข้างบนนี้ค่อนข้างจะเหงานะครับเดี๋ยวผมก็จะ ลงไป เล่นข้างล่างกับเขาดีกว่านะครับเขาก็อยู่ข้างล่างนู่นเลย นู่น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าชี้ถูกหรือเปล่านะครับ อย่างสูงเลยผมนี่ขึ้นมาอย่างสูง นี่เลยอยู่มุมนี้ก็จะสวยงามแบบนี้เลย ที่เมื่อกี้ผมขึ้นไปชั้นบนนู่นเลย แล้วก็ลงมา ก็ค่อนข้างสวยงาม โอเค จบคลิปตรงนี้เลยละกันนะครับ เพราะว่าจะไปเล่นน้ำตกแล้วก็จะไป เล่นน้ำจนเบื่อนะครับ แล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ขี้เกียจถ่ายด้วยนะครับ <laughs> เพราะว่ามัวแต่เล่นน้ำนะครับ
ว่าน้ำตรงนี้อุ่นอุ่น
เออ น้ำอุ่นลงไปแช่เลย ไอ้น้ำตรงนี้มันนิ่งนะครับ มันไม่ได้ มันเป็นบ่อปิดนะครับ ทำให้โดนแสงแดดเนี่ยมันจะอุ่นนะครับ แต่ตรงน้ำไหลๆโอ้โห เย็นสุดๆนะครับ ตอนมาเนี่ยโอ้โหร้อนแทบตายนะครับ พอมันเล่นน้ำแค่ สองนาทีสามนาทีนะครับ โอ้โห ตัวสั่นนะครับ ไอ้ลิงกับไอ้ลูกหมี แล้วก็นินจาเวกัส แล้วก็ครูสัน แล้วก็โอ้โห หลายคนเลยนะครับ สิบเอ็ดคนมากันอย่างเยอะ อะไร โอเค ในช่วงร้อนๆนะครับ กลางวันใครอยากเล่นก็มาเล่นเลยนะครับ มีค่าบริการ ผู้ใหญ่ คนละสี่สิบนะครับ ส่วนเด็ก สาม ปีไม่เกิน สิบห้า ปี คนละ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ค่ารถยนต์อีกคันละ สามสิบ บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวไปเล่นน้ำต่อนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว